แสนสบายนั่งรถไฟ ไปเชียงใหม่ หรืออาจจะลงลำปางก็ได้ รถไฟฟรี มีคนว่า
ยัง หอมเย็นมากเย็นอะไรไม่รู้
ไม่มีคน
แบบนี้กาแฟร้อนมาเย็นเลยครับ หอมเย็นมากเย็น
บอกว่า
โอ้แบบนี้นะ
ว่าง
น้ำเย็น
ไม่มีคน ไม่มีคนจริง เพราะว่า ตอนนี้ถึงประมาณ ลพบุรีเลยลพบุรีมาแล้วไม่มีคน ดูไปกัน และบรรยากาศ ที่มีทั้งความซึมเศร้า ว้าว เลยลพบุรีมาแล้วอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่มี ระเบิดหิน เลยลพบุรีมาครับ เข้าอะไรก็ไม่รู้ ใกล้ถึงนครสวรรค์แล้วมั้ง เอาแค่นี้พอครับให้พอรู้ว่า รถไฟฟรี มีจริง และก็นั่งได้จริง ไม่ ค่อยมีปัญหาครับ ทำท่าจะจอด ไม่รู้จะจอดหรือเปล่า
แบบนี้กาแฟร้อนมาเย็นกาแฟ
ให้ดูว่าสถานีอะไร ไม่มีคนนั่งครับ
หอมเย็นมากเย็นเลยครับพี่นา
นี่
โอ้ละ
ลองข้าวกับลองใหญ่ดู
น้ำเปล่า
ไม่มี บอกว่า
ฮะ
ว่าง
อะไรนะ
ก็ว่า พัดลม
โอล่า คอฟฟี่
เดินได้ประมาณ
ลงอะไรน้ำไหม มา
17:30 ประมาณ 17:30
จะจ้าจะตายครับ
เฮ้ยนี่ ตรงนี้มันสถานีอะไร ให้ดูว่า ก็ ไม่รู้อะไร เดี๋ยวก็รู้ มีย้อนแสงเล็กน้อย ไม่รู้อะไร เดี๋ยวดู เขียนบอกว่าถนนตลาดใหม่ ว้าวมีคาราบาวด้วย สถานีหรือเปล่า ให้ดู ไม่ใช่สถานีเป็น ที่สำหรับอะไรสักอย่างคงจะเป็น รถ สถานีจริงๆด้วยให้ดู สถานีอะไร โอ้เห็นแล้วบ้านหมี่บ้านหมี่ บ้านหมี่ บ้านหมี่ ถึงสถานีบ้านหมี่จริงๆด้วย
ที่นี่สถานีบ้านหมี่ที่นี่สถานีบ้านหมี่
ใส่มีหมี่เยอะ
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีบ้านหมี่ก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับ
โทษนะ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2รถเร็วเที่ยวขึ้นขบวน109โดยรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่นั่งภายในขบวนรถที่เรียบร้อยครับ
Many people สถานีบ้านหมี่คนลงเยอะแยะเลยโอ้โห
ข้าวไหมคะ10 บา
อะไรกันเนี่ย
ท
ประชาชนเยอะมากครับรถไฟฟรีตอนนี้มีจริง ใช้ได้จริงแล้วก็ วันนี้ลุงใหญ่ได้มีโอกาส ทดลองนั่งครับจาก สถานีบางซื่อไปเชียงใหม่ ก็ทรมานเล็กน้อยคือเหนียวตัวแต่ว่า มันมีจริงไงครับมันใช้ได้จริง และก็ แนะนำ เป็นข้อมูลในการท่องเที่ยวนะครับถ้าเผื่อท่าน ทนร้อน ทนเหนียวตัวได้ก็เชิญนะครับลองดูนะครับ รถออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายโมงครับแล้วก็ ถึง เชียงใหม่สว่างพอดี ไม่มีอะไรฟังนี้ ก็มีห้องน้ำมีอะไรดีมาก ใช้ได้หมดครับ ให้ดูนะครับว่าห้องน้ำเป็นยังไง อุ้ยมีคนไหม ไม่
มีตัวเล็กอยู่จ้ะ
มีคนเหรอ
อุ้ยการดู
อุ้ย หกล้มเลย
ไม่ได้มองเลย
สุดจัง
ดูนี่นะ
โอ้ย
เดินอย่างเดียว
ลูกสวน
โล่ง
เดินอย่างเดียวเลย คนจะหลบให้
นี่
เดี๋ยวจะไม่มีแรงเดินแล้ว
มีห้องน้ำจริงๆด้วยนี่คือห้องน้ำรถไฟ ไม่ต้องล้างหรอกลูก ใช้ได้โอเค good แจ๋วเก่งนี่ว่าใช้ได้ ก็คนที่บ้านมีคนน้อยแล้วครับ เพราะว่า ให้ดูว่า ภายใน ห้องน้ำนั้นเป็นยังไง ประตูก็ล็อกอย่างนี้ จึ้งล็อกอย่างนี้ แล้วตุ่มกดน้ำเป็นแบบนี้ แล้วลุงใหญ่ก็เข้ามาทำธุระส่วนตัวเล็กน้อย เล็กน้อยครับ ให้ดู บรรยากาศเดี๋ยวคงล้างหน้าล้างตาที่นี่ เหนียวตัวคงจะหายเหนียวตัวก็อีกคราวนี้แหละ โอเคลุงใหญ่คงให้ดูแค่นี้ นอกนั้นคงให้ดูไม่ได้เอาแค่สั้นๆอย่าเอายาวนักเลยเพราะว่า เดี๋ยวไม่มีแมม ไปถ่ายที่ลำปาง ลุงใหญ่ยังไม่รู้ว่าตัดสินใจจะลงเชียงใหม่หรือลำปางแน่ครับยังไม่รู้ คือไปไหนก็ได้เพราะรถไฟฟรี ไม่รู้เชียงใหม่หรือลำปางดีโอเคครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดีครับ มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกระลอกตอกแตกเนี่ย